เท้าเกาะดีกว่าเฮ้ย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  นั่นแน่ ด้าเหรอด้าตัวนี้น่าจะตายนะ โอ้โหโดนดีดก่อนว่ะเฮ้ยแต่ได้อยู่ ได้อยู่จังหวะนี้ไม่น่ารอดขาป้อม เฮ้ยเจะปุ๊บเฮ้ยไม่ตายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สวัสดีจ้าปาดอกเข้าหัวเอ้ยโดนเอ้ยโดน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 อันตีโดนอยู่ไปไป ตายโอ้โหแล้วทำไมกูดีดมาตัวหลังตายนะสวย ยังลำอยู่ปาดอกเข้าหัวไปตายเฮ้ยเฮ้ยยอนโอ้โหกูว่าแล้วยอนต้องตาย แล้วจังหวะนี้กูว่าวไงแล้วกูจะตายไหมแต่กูอันติโดนนะครับผมมาดิตายแล้วไม่กลับนะ เทลไม่กลับเหรอสุดสุดแน่นอนช็อตนี้ ปาดอกเข้าหัว สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องมหาเทพฝืนสังขารกันอีกเช่นเคยนะครับผม คลิปนี้ก็อยู่กับผมชนเหมือนเดิมนะครับเกมนี้เราชนเลนกับสกัดนะครับผม คือฮีโร่กระสอบทรายนะครับผมตัวนี้ฟอร์เรนนี่ชอบนะครับตัวเลือดเยอะๆและแบบ skill หนีไม่ค่อยมีอะ นั่นแต่มันเคลียร์ creep เร็วนะต้นเกมไอ้ตัวเนี้ย เฮ้ยอย่ายืนอย่างนั้นเนี่ย เอ้ยมันเอามันเอามันเอา ต่อยเป็นเวทนะไอเนี้ย ต่อยเป็นเวทแล้วเหลือเวลสี่แล้วเดี๋ยวเจอกันนะถ้าเด่นแบบเนี้ยเออ เวลสี่เดี๋ยวเจอกันไอ้หนุ่ม ออกกำลังกายเยอะแขนใหญ่อะเรา สวยทีมเราได้ first blood นะครับผมเก็บไปสองนะแต่ก็แลกไปด้วยนะ ทีมตรงข้ามก็พาป่าเราไปด้วยนะครับ เดี๋ยวต้องเวลสี่ก่อนนะเราถึงจะเล่นได้นะ ต้นเกมเรายังไม่สี่แล้วก็ติ๋มติ๋มไปก่อนครับ เราอย่าโชว์เยอะ ถ้าโชว์เยอะแล้วเดี๋ยวเราจะเป็นเกมตามไปแทนนะครับผมถ้าเราเกมตามเราจะเล่นยากนะ ออกรองเท้าอะไรดีวะ กันซีซีหรือว่า ทางสถานะดีกว่า ยังไงวะไอ้ตรงนี้มันเป็นอะไรกับกูมากวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยมันจู้ว่ะ เอ้ยขอโทษเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นขอโทษขอโทษ ยังไงดีก็ออกกันเวทเราตีธรรมดากันเนาะ เท้าเกาะดีกว่าเฮ้ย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  นั่นแน่ ด้าเหรอด้าตัวนี้น่าจะตายนะ โอ้โหโดนดีดก่อนว่ะเฮ้ยแต่ได้อยู่ ได้อยู่จังหวะนี้ไม่น่ารอดขาป้อม เฮ้ยจะปุ๊บเฮ้ยไม่ตายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเรียบร้อยกูตายโอ้โหไม่ตายเกือบ กลับให้ไวเลยนะครับ เมดมันอยู่ไหนไม่รู้นะครับแต่เรากลับให้ไวนะครับผม มาแล้วเห็นแล้วแวบๆเห็นแวบๆนะในมินิแมป ไปก่อนแล้วจ้า หลวงพ่อ หลวงพ่อนี่ผมเคยเจอนะ เวลามาเล่นแล้วมันเปิดอันติเข้ามาในวงไฟ อ้าวมันไม่ลงนะครับผมเออ ขนาดมีตัดเลือดนะ ลำเลือดไม่ลดเลย เพื่อลุมตีมันไม่เข้าอ่ะคิดดูดิ ตีเข้าไหมไอ้เข้าอ่ะไอ้มันเข้าแต่ว่า เลือดมันแทบไม่ลดอ่ะไม่รู้ทำไมนะครับผม มันมีอยู่สองอย่างมันรวย อย่างแรกมันรวยนะ แต่ผมไม่เข้าใจ skill มันนะครับแต่ผม เลือดมันลดยากมากไอ้ลดมันลดอยู่แต่มันลดน้อยมากเลย คือลำลำทั้งวัน อืมเลือดแม่งลดไปนิดเดียว เพราะฉะนั้นเราต้อง boost ให้เงินเรานำมันนะครับผม เราอย่าเล่นเงินตามแล้วเราอย่าเล่นยากนะครับผม การเข้าไฟนี่น่าจะสำคัญนะครับเกมนี้ เราก็ต้องเล่นแบบใจเย็นก่อนนะ เข้าจังหวะสองดีกว่านะครับผม ถ้าเข้าจังหวะแรกดูแล้วเข้าจังหวะแรกวันนั้นก็เข้าจังหวะสองนะจังหวะนี้ใครตีบูอยู่ว่าฮัลโหล ต้องลาดแล้วล่ะ แล้วแล้วมันย่ำกำหม่อมมา สวน เฮ้ยทำไมกูโดนแรงจังอะเฮ้ยกูโดนอะไรวะโอ้โห กูโดนหลวงพ่อแน่นอน อือหือ อือหือดูดินะโดนเวทไปครึ่งหนึ่งโอ้โห สกัดมันก็เวทแต่มันไม่แรงเท่าไง โอ้ยอย่างนี้มันมันจะบิ้วให้ผมออกกันเวทก่อนละมั้งผมว่าเนี่ย ผมก็ไม่อยากจะออกกันเวทก่อนไงเออ จะจะออกดาบกัน damage ก่อนนะครับ แล้วป้อมล่างกูแตกแน่นอนอย่างนี้ กันได้ไหมวะ โอ้แล้วทำไมไม่โหนไปอะเพื่อนเอ้ย โอ้โห เดินชิวเลย ปากกู ไปโทษโทษป่าก็ไม่ได้นะคือเราปล่อยเราไปตายเองนะครับผมจริงๆเราก็คือต้องกันนะแต่เราไปตายเองไง ไม่เป็นไรจะต้องมีช็อตให้เราแก้มือบ้างนะครับเออ อย่าเพิ่งใจเสียครับผม มันตีป้อมเราเราก็ตีป้อมมันช่วยตีหน่อยเพื่อน damage กูเบามากเลยอะตอนเนี้ย เดี๋ยวเราออกดาบกัน damage นะครับเดี๋ยวเราจะได้จะได้บูได้นะ จะได้ยืนค้ำให้เพื่อนได้นะครับ โอ้โหย้อนกูแตกแล้ว ไอ้ หลินปิงนี่มันกระโดดใส่อย่างเดียวเลยเว้ยเฮ้ย เออ กากังฟูแพนด้านี่หว่าไอ้เนี่ยมันไม่ธรรมดานะ มันโดดใส่อย่างเดียวเลย มันเอาแต่ยอนเฮ้ย เฮ้ยจังหวะนี้ต้องเข้าแล้ว โอ้โหโดนงัดโอ้โหโดนขัดอันติว่ะ ได้อยู่ถอยก่อนจะตายแล้วถอยก่อนถอยก่อนเมื่อกี้ แสดงว่าเขาโฟกัส minimap บ่อยมากเลยนะ โฟกัส minimap ดีนะครับผมตัวโล่ คือผมโผล่ปุ๊บเนี่ยมันกระโดดมาเลยอ่ะ เออ เมื่อกี้นี่ผมกล่าวว่าพุ่งปุ๊บดีดไปปุ๊บเนี่ยผมจะ ulti เลยนะ ถ้าผม ulti ตัวผมต้องจะจะลำได้อยู่นะครับ แต่เมื่อกี้นี่แม่งพลาด คือโผล่ปุ๊บเนี่ยมันงัดปุ๊บเลยแล้วมันรู้แบบจังหวะมันพอดีกับผมพอดีเลย ulti อ่ะ โอ้โห อดโชว์เลยทีเดียวไอ้ กะจะโชว์ซะหน่อย โชว์เสี่ยวเลยทีนี้ เราเคลียร์บนก่อนแล้วกัน ตีไป ตีไปนกตีไปลำซ้อมมือซ้อมมือกับนกไปก่อน ตรงกลางเหมือนจะบวกกันนะครับเราอ้อยโหนไปแล้ว ยังไง แต่ผมมารับแล้วไงผมมารับแล้วเพื่อน จังหวะนี้พี่มารับแล้ว เข้าจังหวะสองนะครับผมแบบนี้เขาเรียกเข้าจังหวะสองนะ ยังไงต้องมีคนตายนะครับเฮ้ยมันไม่ตายวะนะฮัลโหล เฮ้ยจะเฮ้ยเออสวย โอ้มันยึกยักยึกยักปะตัวละครผมเนี่ย คือ สิบจุดสอง นิ้วจอ สิบจุดสอง นิ้วมันก็จะกดให้โดนปุ่มยากมานะอืม ยึกยักมันเป็นเรื่องปกตินะครับของจอใหญ่นะครับผม ใครมีสปอนเซอร์ซื้อมือถือบ้างครับผมฮัลโหลขอสปอนเซอร์ซื้อมือถือนะครับฮัลโหล เบื่อ iPad แล้วว่ะมันไม่ไหวแล้วอะ แต่ว่าก็เก็บตังค์อยู่นะ ยังสู้แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผมเออ ผมได้มีสปอนเซอร์เออ ไปจัดมือถือมาสักเครื่องนะ จะได้รำโชว์แบบติ่มๆให้ทุกคนได้ดูนะ โอเคเราได้ Dark Slayer นะครับผม เดี๋ยวเราเคลียร์ล่างก่อนนะ เราต้องขึ้นการเวทก่อนนะครับผมเพราะว่าหลวงพ่อกับสกัดเริ่มนะเริ่มแรงนะเริ่มมี damage แล้วนะ เราก็จะยืนยากโอเคเราได้มงกุฎเล็กมาก็ช่วยได้นะครับผม มันจะทำให้เลือดเราเด้งขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะ ถือว่ายืนยืนยืนต่อได้พักนึงอ่ะอืม พอเรามันสายนัวอยู่แล้วด้วยไง ถ้าลำถึงเจ็ดวิมันก็จะ cooldown แล้วมันก็จะเด้งขึ้นมาอีกนะเจ็ดวิหรือสิบวิผมไม่แน่ใจว่ะหรือแปดวิ สวัสดีจ้าปลาดอกเข้าหัวเอ้ยโดนเอ้ยโดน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  อันตีโดนอยู่ไปไป ตายโอ้โหแล้วทำไมกูดีดมาตัวหลังตายนะสวย ยังลำอยู่ปลาดอกเข้าหัวไปตายเป็นไง นี่เปิดไฟดีอยู่นะครับต้องแบบนี้นะครับเปิดไฟดีนะ คือยืนค้ำให้เพื่อนนะแล้วเพื่อนก็มาเติมจังหวะสองนะครับอันนี้เขาเรียก จังหวะแรกนะครับผม เขาเรียกรับรับเพื่อนนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหแตกอลิสแตก มาเลย มาแล้วมารับแล้ว เอาฟ้าก่อนเรียบร้อยไปไงเจอเจอช็อตนี้ก็ไปไงโอ้โห บัฟฟ้างงเลยมึงปาทำไมอย่างนั้น ผมก็งงเหมือนกัน ผมนึกว่าผมแบบเดินไปอยู่หลังบัฟฟ้าแล้วไงเออเขินนี่ โคตรเท่เลยช็อตนี้กูทำทำไม เอาล่างครับผมเพื่อนจะเอาล่างนะ แต่เราไม่เอาครับเราเอาคลิป น่าจะได้นะครับผมเรามีมียอนนะ ยอนน่าจะเริ่มมีของนะ มันตีเป็นเปอร์เซ็นต์ไงประเด็นหลวงพ่อสวัสดีจ้าโอ้เรียบร้อยหลวงพ่อแตกไปนะครับ เมื่อกี้ผมไหลไปเอาโตโร่ได้นะแต่ไม่เอาดีกว่าครับ เพราะว่าเพื่อนเขาเกิดพอดีไงเขามารับเราเราก็จะแตกได้นะ เฮ้ยเฮ้ยยอนโอ้โหกูว่าแล้วยอนต้องตาย แล้วจังหวะนี้กูว่าวไงแล้วกูจะตายไหมแต่กูอันติโดนนะครับผมมาดิตายแล้วไม่กลับนะ เทลไม่กลับเหรอสุดสุดแน่นอนช็อตนี้ ปาดอกเข้าหัวสุดแน่นอนหายหมด ยังไง เอาเอาเอาปาดอกสวนไปดิเฮ้ยจะปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บยังไง อืมตรวจฟิกไม่โดนเฉยๆนะ อะไรอะ เทลบอกออกแม่มเลย อ้าว ทำไมเป็นงั้นอะเพื่อน ตรงเมื่อกี้ผมกด flicker ไม่ติดไง ถ้ากด flick ติด ผมน่าจะได้สกัดอีกตัวนะ ทีนี้มันกดไม่ติดไง กดไม่โดนไม่ใช่กดไม่ติดหรอกกดไม่โดนปุ่มครับ น่าจะกดโดนระหว่าง skill หนึ่งกับ flicker เห็นเห็นในคลิปอย่างนี้เนี่ยมันไม่ได้อยู่ไกลกันนะครับผมคือจอมันใหญ่ปุ่มมันก็จะห่างนะ มันก็เลยทำให้เรากดไม่โดนนะเพราะว่าจังหวะลำเนี่ย เราจะลนไง อืมอืมไม่ถึง เราจะลนไปเองนะครับผมเวลาลำเราจะไม่ค่อยสนใจนะเราจะโฟกัสที่ตัวละครอย่างเดียวนะ skill เราก็ไม่ได้มองอยู่แล้วนะครับว่าเรากดโดนไม่โดน คือใช้จิตสัมผัสไง เออ อะไรวะ มึงแจก พิมพ์อะไรของมันวะใครแจกวะ ผมว่าเทลแจกวะ ไปเอาใครอะ ซื้อของอยู่ใครมาเดินแถวนี้เนี่ย เฮ้ยใครมาเดินแถวนี้ฮัลโหล โอ้แม่งงัดว่ะ ถ้ามางัดเราเราก็ปล่อยไปนะ เราเก็บอันตีไว้จัด พวกบางๆนะครับจริงๆเราก็เปิดได้นะไม่อยากเสียนะกลัวเพื่อนมันมาเติมไงแล้วอันตีเราหมดนี้ มาหลวงพ่อสวัสดีจ้า ไปไหนพี่โต โอ้กดฟิกไม่ติดอีกแล้ว ผมกดฟิกนะเมื่อกี้แต่ผมไม่โดนไงเออมันก็เลยไม่ไปไงก็เลยปาดอกลมๆไปงั้นนะ ปาดอกให้เขินนะอย่างเงี้ยไม่ได้นะฟอร์เรน ทีหลังกดให้มันติดนะ เอา dark เพื่อน จังหวะนี้ต้องเอา dark ละ ตีไป อ้าว อ้าว อ้าวไม่ตีแล้วก็ไปลากมาอีกทีเนี้ยกูต้องกลับไปรับอีกทีนี้ มาแล้ว พี่มาแล้วน้อง ตีตีตีไปสวยย้อนย้อนแรงแล้วย้อนสบายแล้วทีเนี้ยเกมเนี้ยย้อนแบกได้นะครับ แล้วเราก็น่าจะจบได้นะ อะไรอะใครขยะอีกอะ ใครขยะ ว่าใครขยะกันอืมอย่าว่ากัน เกมมีแพ้มีชนะเพื่อนอย่าว่ากัน เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยด้ามาหลังนั่นแน่ ฟิกเกอร์เข้ากับหม่อมมาดีเรียบร้อยหมดนะครับ เกมเราก็มีแพ้มีชนะเพื่อน อย่าว่ากัน ถ้ารู้ว่าเล่นแจกแล้วเราก็อย่าไปแจกคือแจกแจกต่อเลย เล่น carry เนี่ยมันเป็นตำแหน่งที่ ค่อนข้าง ค่อนข้างลำบากอยู่นะครับผม คือจะเดินเดินลึกมากก็ไม่ได้คือถ้าไม่ตามเพื่อนก็ด่านะ จากประสบการณ์ที่เคยเล่นมานะ คือไม่ตามไม่ตามแล้วก็ อะไรอะ คือเดินลึกมากก็ไม่ได้โดนล้วงเงี้ย ถ้ามันไม่ดูก็แบบโดนด่าอีกอืมผมก็เข้าใจนะครับผม แต่บางเกมมันก็เล่นไม่ได้จริงๆนะ เกมไหนเล่นได้มันก็เล่นได้นะแต่ถ้าเกมไหนเล่นไม่ได้มันก็จะหนักๆหน่อยนะครับผม ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ Florentino นะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในช่องของเรานะครับ วาจาใดไม่สุภาพก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ รักทุกคนนะครับผม จุ๊บจุ๊บ